Phoenix, you have full.
One enemy remaining.
ฮะกูได้ปืนนี่หรอ มาแค่นั้น เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไร กลับมากลับล่างกลับล่างสิกลับล่างสิ กลับล่างสิกลับล่างสิกูขอ3ได้ไหม มาเลือกก่อนเลยเจ็ด โอเคครับก็สวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่เกม Valorant แล้วครับที่แบบว่าพวกวัยรุ่นเธอขาเขาเล่นกันเยอะมากนะครับแล้วก็คนตอนนี้เขาคิดกันมากใช่ไหมครับก็วันนี้พี่ก็จะมาเล่น Valorant ครั้งแรกนะครับเอาจริงๆก็ไม่เชิงครั้งแรกเนาะก็จะเป็นแบบ เอาง่ายๆก็มันไม่เชิงครั้งแรกหรอกน้องๆหนูๆก็คือ ถ้าถามว่านับไหมมันยังนับได้นะว่าพี่เล่นครั้งเนี้ยครั้งที่7ในชีวิตนะครับ <laughs> คือเล่นตั้งแต่เกมเปิด 3-4 ครั้งแล้วเราก็มาเริ่มตอนที่มันคิดใหม่นะครับมาดูซิว่าฝีมือผมจะเป็นยังไง ก็ main ผมก็ main Jett แหละก็เล่นเป็นนะครับแค่ตัวเดียวแล้วก็มี Sage มีตัว Phoenix หรือเปล่าตัวนี้ ชื่อ Phoenix หรือเปล่า นี่น่าจะเป็นโหมด Spike Rush นะคือเพื่อนผมแนะนำมาให้เล่นโหมดนี้อะไรอย่างงี้ไง เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวนี่ก็ไม่ต้องผมเรียกว่า17นะก็คือก็เล่นมาบ้างแหละ ก็คือเอาง่ายๆตอนนี้คือยังผมเป็นมือใหม่อยู่นะผมยังเป็นมือใหม่อยู่มา แล้ว
Spike rush.
Spike Rush
Rin, have you considered embedding your bracer in your limb?
โอเค อันนี้ นั่งอันนี้ยองนะอันนี้นั่งยองอันนี้นั่งโอเค
Killjoy.
ต้องปรับความ เคยชินกับปุ่มก่อน
Stay the hell away from my arm.
เฮ้ยเสียงดังว่ะ มาน้องๆมีเสียงตรงนี้ผม ฝีมือผมก็พอได้ป่ะทุกคน มาขวาตัวหนึ่ง จ้าเลยกูจ้าเลย ก็คือพื้นฐานการเล่นเกมพวกนี้ผมยังพอมีนะทุกคนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
Spike planted.
มา เอาใหม่
So they got a cipher. You'll see what you want them to see.
ก็มีอะไรแนะนำการเล่นแนะนำได้นะ มา ผมไม่เล่นเกม Valorant ตามกระแสไงพอดีก็ <laughs> ขอโทษทีนะครับ ดูนี่มันจะออกไปหัวแตกรอดูโทษ1 2 3โอ้โหกูว่าแล้ว โอ้ ได้1ตัวเองแม่งกูจะหลบหนีกดตัว E หนีออกมา ถ้าใครชอบผมเล่น Valorant ก็บอกได้ผมจะทำเยอะๆนะ
Spike planted.
You want to play? Let's play.
Stim beacon here.
ผมตั้งเป้าแบบกวนตีนเนี่ยผมชอบเป้าแบบนี้มัน เล็งอะมันเล็งหัวง่ายกว่านะ
My ult's ready.
มันแล้ว แต่คนปะ
Enemy spotted mid. Molly.
อู้ไอ้เหี้ย ตอนแรกอยู่ขวาไม่หรองงนะดัง
Switching sides.
ปืนนี้แหละปืนโปรด ปืนโปรดผมมาก one tap อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่เกมนี้นะวันเกมนี้ผม one tap ไม่ค่อยเก่งนะครับแบบเนี่ยไม่ค่อยเก่งลี ไอ้เหี้ยนี่ไม่เล่นกู มาแล้วไงเจอกันเองเว้ย
Blocking sight.
เอาไอ้เหี้ย ไปแล้ว <laughs> กลัว เดี๋ยวมาก่อน
No charges left.
มันจะรู้ได้ใช่ไหม โอ้ยเฮียเฮีย เป็นเฮียอะไร
30 seconds left.
อย่าเยอะ
Last player standing.
มันคมกว่าว่ะไอ้เหี้ยรอเก้า มันคมกว่ากูแค่นั้นแหละกูไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้ ผมเกลียด snipe เกม
Sprain an ankle at 90 miles an hour.
Valorant มากเลยผมยิงไม่ค่อยโดนนะคนอื่นคมชิบหายกูนี่ไก่ไก่ แต่เขาไม่นิยมนี่กันใช่ป่ะ ผมไม่แน่ใจนะ sniper ผมไม่เก่งเลย เชี่ยแล้ว โอ้
I can't use that.
เฮ้ย รู้3 2 1ไอ้เหี้ยไม่งั้น skill อะไรกูใช้ไม่ได้เลย หายละ มาเหอะมาเหอะเฉาะเอ้า มีตัวนึง มีตัวนึง
Last player standing.
มันรู้ว่ากูจะเอามีดเฉาะนี่หว่าเฮียนี่ อุ้ยมันมา What the fuck กูทำอะไร อ่ะ
Match point.
Come in. Let's go.
ไอ้เหี้ย ฝั่งนั้นโลนเลย
I got things to do.
ผมเอาจริงละผมอ่อนให้มันไอ้ห่าผมไม่ค่อยเล่น Valorant เนี่ย100 วันพันปีคือผมจะเล่นแค่นั้นแหละ
Satchel out.
ไอ้เหี้ยนี่ดันกู
Reloading.
เจ็บอยู่ คิวจอยคิวจอยสัมผัสละสัมพันธ์ทำไมมุด วัน น่ะ
Blocking sight.
มากูขออีกรอบหนึ่งรอบนี้กูเอาจริงแค่นั้นแหละ อ้าว เมื่อกี้กู แม่งไม่นี่นะครับทุกคนแม่งไม่เปิดแบบให้ผมไปแม่งแบบ คือแม่งแบบยังไงก็คือก็แม่งก็แบบไม่ยอมกดสักทีแล้วกูก็โดนแย่ง Jett อะแต่ไม่เป็นไรกูไก่เอาไปเถอะ Jett กูเล่น Phoenix ก็ได้
Spike rush.
เอาละ มา ละ
Save it, Jett. I'm not racing you.
แต่ตัวนี้ผมอาจจะเล่นแบบเออหน่อยเพราะว่าหนึ่งผมอาจจะปาแฟดพลาดเพราะว่าผมตอนนี้ผมเล่นกับเพื่อนผมโดนเพื่อนบ่นบ่อยนะครับว่าไอ้เหี้ยมึงปาแฟดอะไรของมึงวะอะไรอย่างเงี้ย เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ยกูนึกว่าเกมนี้ไม่มี fall damage ปะโถ โอเคปาแฟดตัวนี้ใช่ป่ะแล้วก็
Flash!
อ๋อ
Watch your eyes!
มา เงี้ยเนี่ยกูดูว่ากูเล่น Jett ตลอดเลยอ่ะแม่ง โอเคเอาไม่ได้ชีวิตคนเราอ่ะ นับ1 ถึง 3มาค่อยปา1 2 3
Watch your eyes!
ฟังเสียงก่อนเราฟังเสียงก่อนเราต้องเล่น safe ทุกคน
Fire in the hole!
โอเค
My ultimate's ready.
See ya.
เอาทำไมกูเลือนลงวะไอ้เหี้ยอยู่ๆกูเลือนลง เอาไอ้เหี้ย
Flash!
กูแฟดใส่เพื่อนอีกขอโทษว่ะ เล่นไม่เป็นเว้ย
Spike planted.
ไปแพ้แล้วโอ้เหี้ยกูเล่นไม่เป็นกูจะโดนเพื่อนหมดหรือเปล่า
Phoenix, you have ult.
One enemy remaining.
ฮะกูได้ปืนนี่หรอ
No charges left.
แค่นั้น แค่นั้น แค่นั้นผมไม่พูดเยอะเจ็บคอ <laughs> ขอแอคหน่อยละกันเนาะทุกคนว่า ฝีมือผมพอตึงไหม
Last round before the switch.
โอ้ปืน นี้ผมชอบเรียกว่า Barrett นะทั้งที่มันเป็นปืนอ่านว่า
We're gonna win. No other option.
โอเพเลสเอ้ย
Let's go.
คุณอ่านว่าอะไรวะไอ้เหี้ย มันไม่ได้อ่านว่าโพดิเตอร์เนี่ยอย่าคิดว่าตัวเองเป็น Jett ยังจะเจ็บอีก
Drop them, please.
นับ1 ถึง 3แล้วปาใหม่ทิกผม 1 2 3
You want to play? Let's play.
มึงวิ่งไปเลยไอเวน
Enemy.
นั่นไงนั่นไง ใจเย็นพ่อหนุ่ม
Flash!
คนเรามันพลาดกันได้ อุ้ยเยอะชิบหาย เยอะชิบหาย มันมาแล้ว
Come on, let's go!
เหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไร โอ้กลับล่างกลับล่างสิกลับล่างสิ กลับล่างสิกลับล่างสิกูขอ3ได้ไหม
Can't use that.
กลับล่างสิ กลัวอาละเวงว่ะชีวิตไอ้บ้ามาละเวง ขวาไปแป๊บ โอเคอาละเวงละอาละเวงละ มึง เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ย อะไรเป็นเหี้ยอะไร
One enemy remaining. 30 seconds left.
เอ้า กูโดนอะไรอ่ะ เฮ้ยเหี้ย ยิงมันยิงไอ้รอเก้า ยิงแทงแทงอย่างนั้นแหละเพื่อนสวย
You should have been looking more close.
เอาสไปร์ก่อนเอาไอ้เหี้ยมึงทำแล้วดีกว่า เก็บมาแทนแล้วกัน
Planted the spike.
ทำมาเพื่ออะไรกันไม่รู้
Shocking! Reloading.
ตัวเดียว เอาเหี้ยละ กูจะไปทางไหนกันแน่เนี่ย กูขอแล้วกันนะ เฮ้ยมันไป โอ้ชนะอีกแล้วเบื่อจังเลยไอ้บอสมันแบกเนี่ยเบื่อจังเลย เหี้ยละเหี้ยละ เหี้ยละปาไป เราต้องเล่นให้เป็นอยู่ให้เป็นเกมนี้
Flazh!
เล่นให้อุ้ยโดนตัวเองไอ้เหี้ยเล่นให้เป็นอยู่ให้ เป็น
Get out of my way!
Last player standing.
มันเปิดอันติการ์เจ็ตไอโอเมนมึงมาได้แล้ว โอเมน ฮะ โอเมน what happened โอเมน what happened อ๋อมันยอมแพ้
Defenders win.
อะโธ โอเคครับก็เจอกันคลิปหน้าครับอยากให้ผมลองเล่นเกมอะไรคอมเมนต์มาได้นะครับผมก็ถ้ากากหรือเก่งอะไรไปก็ถ้าไปสะดุดสายตาใครก็ขอโทษด้วยละกันนะครับคือก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดเซ็นด้วยละกันนะครับผมครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับบาย